ก็ผู้หญิงเยอะนะครับก็
อืม
ถือว่าส่วนมากจะเรียกค่ายนี้ไม่ใช่มวยแล้วค่ายนางงามไปแล้วนะฮะก็มาเรียนเยอะช่วงช่วงนี้มีกระแสอย่างนั้นก็ได้รับการติดต่อในเรื่องของเพจมาหาบ้างอะไรบ้างก็เรื่องของการว่ามีคอร์สเรียนไหมอะไรไหมก็ก็มีอยู่นะฮะ
อ๋อครับ อืม อ๋อ
เข้ามาลงคอร์สเรียนก็มีแล้วเพิ่มเพิ่มขึ้นมาจากเดิมครับผม
อ๋อ ครับ ครับ
ในส่วนของคอร์สเรียนนะคือเราเรามีเราแบ่งเป็นหลายอย่างนะครับก็คือคอร์สพื้นฐานนะสิบห้าครั้งครับก็คือได้ได้ได้ทักษะของการใช้หมัดเท้าเข่าศอกทุกอย่างเป็นเป็นศิลปะป้องกันตัวและอีกอย่างได้ออกกำลังกายแล้ว
ครับ อื ม อืม
ลดน้ำหนักไปด้วย
ครับผม
ในเรื่องการเรียนมาอะไรมาเอามาใช้ในเรื่องของการศิลปะป้องกันตัวนะในพื้นฐานอย่างน้อยถามว่าสู้ผู้ชายกำลังสู้ผู้ชายได้ไหมไม่ได้แต่ถ้าทักษะที่เราเรียนไปหรือทักษะที่มัน
อืม
แม่ไม้มวยไทยหรือมวยไทยเนี่ยมันจะได้ป้องกันตัวได้ก่อน
อืม
จากจากหนักเป็นเบานะครับอย่างเงี้ย
อืม
ขอเชิญชวนทั้งคนไทยและต่างชาติ
ครับติดต่อ
นะคะมาเรียนที่นี่เพราะว่าสนุกค่ะ แล้วครูก็น่ารักทุกคน
อืม
สอนดีแล้วก็ได้ทักษะได้ออกกำลังกายได้เหงื่อ
อืมอืมครับ
แล้วก็ส่วนข่าวที่ออกมาเกี่ยวกับน้องที่เจอน้ำราดหัวเนาะก็ก็น้องใจสู้อะค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นเราอาจจะไม่กล้าขนาดนั้นนอกโรงเรียน เพราะว่า
อืม
ถ้าเป็นผู้ชายเนาะสวนกลับมาเราอาจจะสู้เขาไม่ได้ แต่ป้องกันตัวได้ไว้ก็ดีค่ะ
อืม